เอามา Case Study โอ ครอบครัวกระผมมีอาชีพทำสวนผลไม้ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี โดยมีคุณพ่อ จ้องและคุณแม่พยอมเกิดมงคลเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อและคุณแม่มีนิสัยที่อบอ้อมอารีรักเพื่อนบ้าน รักครอบครัว แต่คุณพ่อชอบดื่มเหล้าเพื่อนฝูงเยอะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คุณพ่อนอกจากจะทำสวนแล้วยังมีอาชีพเสริมอีกด้วยคือ ขายประกันชีวิตนายหน้าค้าที่ดินช่างสร้างบ้าน ซ่อมรถและขายหวยใต้ดินด้วย
โอ้โห
ต่อมาคุณพ่อเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและช่วยเหลืองานพุทธศาสนาบ้างทำบุญบ้างตามแบบชาวพุทธ ปีพ.ศ. 2520คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ 2520นะจ๊ะ
ครับ
รถจักรยานยนต์ชนประสานงากัน เสียชีวิตอายุเพียง49ปี
โอ้
การชนกันครั้งนั้นตายทั้งหมด5ศพ โดยรถคันของคุณพ่อซ้อนกันมา3คน คุณพ่อเป็นผู้ขับขี่ เพื่อนของพ่อและลูกสาวซ้อนท้าย เหลือลูกสาวเพื่อนของคุณพ่อรอดตาย1คน ส่วนอีกคันหนึ่งซ้อนกันมา4คน
โอ้
โดยมีพ่อเป็นผู้ขับขี่
อ้าว
แม่และลูกอีก2คนซ้อนท้าย เหลือลูกรอดตายเพียง1คน ตายทั้งหมด5คน คุณแม่มีอาชีพทำสวนอย่างเดียวปี 2521 คุณแม่ล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้สะดวกเดินไม่ได้เข้าห้องน้ำอาบน้ำเองไม่ได้ เป็นเวลานานถึง24 ปี
โอ้
อยู่ในความดูแลของลูกๆระยะ10 ปีหลังอยู่ในความดูแลของพี่สาวและพี่เขยและลูกสาว จนกระทั่งวันสุดท้ายของคุณแม่ 18 ธันวาคม 2545 คุณแม่ก็เสียชีวิตด้วยอาการสงบ
ครับ
และมีกระผมคอยรักษาใจของคุณแม่ให้ผ่องใส โดยนำเทปของพระเดชพระคุณหลวงปู่และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิดให้ฟังตลอดเวลา
ครับ
จนกระทั่ง3เฮือกสุดท้าย กระผมก็บอกให้แม่สัมมาอรหังตลอด พอจิตออกจากร่างกระผมก็มั่นใจมากว่าคุณแม่ไปอย่างผู้ชนะ และก็บอกคุณแม่ขอบารมีหลวงปู่ไปที่มหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
ไปที่องค์พระของคุณแม่ที่ลูกได้สร้างไว้ให้ คุณแม่ไม่เคยไปวัดเลย เสียชีวิตอายุได้71 ปี นี่ประเด็น คุณพ่อหนึ่งคุณพ่อต้องเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเช่นนั้นโดยวิบากกรรมใด ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน สองกระผมได้สร้างองค์พระและบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้คุณพ่อได้รับหรือไม่ สามก่อนเสียชีวิตคุณแม่ต้องมาป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์นานถึง24 ปีโดยวิบากกรรมใด
ครับ
สี่การที่นำเงินไปให้คุณแม่อธิษฐานก่อนไปทำบุญ คุณแม่ได้บุญมากน้อยเท่าไหร่
ครับ
ห้าสามเฮือกสุดท้ายของคุณแม่ไปด้วยจิตผ่องใสหรือไม่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน หกบุญที่ลูกๆได้กระทำคุณพ่อและคุณแม่ได้รับมากน้อยเท่าไหร่
ครับ
เรามาดูกันเลย
ครับ
ฟัง เรื่องราวฝันในฝันกันนะจ๊ะ พ่อตายด้วยอุบัติเหตุ ตายไปได้7 วันก็วนเวียนไปยังครอบครัว
ครับ
แล้วก็กลับไปอยู่ที่ตรงที่ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก แม้มีอาจินกรรมดื่มสุราและปาณาติบาตสัตว์เล็กสัตว์น้อย เนื่องจากการทำสวน แต่ก็ได้ทำบุญ
ครับ
และก็ พอจะนึกถึงบุญได้เมื่อพญายมราชไต่ถาม และนึกถึงบุญออก ที่ได้ทำกิจการงานส่วนที่ได้ทำบุญก็คือกิจการงานส่วนรวม
ครับ
แล้วก็ช่วยงานวัดที่หมู่บ้านทอดกฐินผ้าป่าบ้างเป็นต้น ใจ ก็เริ่มผ่องใสมาได้หน่อยหนึ่ง ตามทันไหมจ๊ะครูไม่อยากอ่านเร็วหน่อย
ทานครับทานครับ
หัวหน้าเขตก็เลยพาไปเกิดเป็นมนุษย์
โอ้
ถูกพิพากษาให้ไปเกิดกลับมาเกิดใหม่ แต่มีกรรมสุรา ตอนนี้เกิดเป็นมนุษย์แล้วแต่ว่า ปัญญาอ่อน
โอ้
อีเดียดหน่อยเพราะกรรมสุรา
ครับ
ยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้นะจ๊ะแต่ว่าปัญญาอ่อน
ครับ
พ่อมีวิบากกรรมคือในอดีต สองครอบครัว ก็คือครอบครัวของรถคนละคันนั่นแหละ
อ๋อ
สองครอบครัวนี้เคยเป็นเพื่อนบ้านกัน
ครับ
ปรากฏว่าครั้งหนึ่งมีขโมยเข้ามาในสวนที่ติดกัน
อ๋อ
คือทำเกษตรกรรม
ครับ
เป็นชาวสวน คุณพ่อก็ ตะโกน ให้ช่วยกันจับขโมยให้ได้
อ๋อ
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงตะโกนก็เลยมาช่วยกันจับ ขโมยมีอยู่สองคนก็รุมซ้อมกัน
อ๋อ
ตายหนึ่งพิการหนึ่ง ส่วนคุณแม่ ในชาตินั้นก็เป็นภรรยาคุณพ่อ
อ๋อ
ได้ยืนเชียร์ให้คุณพ่อกับเพื่อนบ้าน ให้ช่วยกันลุย
อ๋อ
ขโมยทั้งสองจนตายและพิการ
โอ้
แล้วก็มีส่วนร่วมบ้างนิดหน่อย
ครับ
โดยเอาไม้เอาจอบเอาขวานช่วยกันทุบเหมือนกันนะ
ว้าย
สามัคคีชุมนุมกัน
ว้าย
โจร ปรากฏว่าเมื่อทดลองวิทยาศาสตร์ จอบกับขวานไม้แข็งกว่าหัวโจร
ครับ
เพราะฉะนั้น เลยตายคนหนึ่งพิการคนหนึ่ง
ตา โอ้
กรรมนั้นก็เลยมาทำให้คุณพ่อและอีกครอบครัวหนึ่งตายรวมกัน5 คน
ครับ
ส่วนคุณแม่ไม่ได้ทำให้ตายแค่เป็นกองเชียร์แล้วก็เอาเขามั่งนิดหน่อย
อ๋อ
แค่พิการก็เลยเป็นอัมพฤกษ์
ครับ
ส่วนลูกที่ไม่ได้ช่วยลุมตีเพียงแต่ยืนดูเฉยๆก็เลยไม่ตายหมายถึงไอ้ที่รถชนกัน2 คัน
อ๋อครับครับ
เป็นครอบครัวนั้นชาตินี้นี่กรรมวิบากกรรม
ครับ
บุญกรรมหนุนนำมาเจอกันอีก
ครับ
ที่ไม่ตายกระเด็นกันไปคนละคนไง
ครับ ก็ควรละหนึ่งครับ
เข้าใจใช่ไหมจ๊ะไม่ตายเพราะแค่ไปยืนดูเฉย
ได้ อ๋อ
ยืนดูแล้วก็เชียร์ ไอ้เชียร์นี่แหละเลย มีเชื้อบาป
ครับ
ต้องมาเกิด
มาเกิด
เจอเหตุการณ์ ที่อกสั่นขวัญแขวนอยู่
ครับ
ถึงตูมแต่ไม่ตายแต่ก็ไม่ควรเจอใช่ไหม
ครับ ใช่ไม่ควรครับ
นี่แค่ยืนเชียร์ยืนดูหน่อยๆเชียร์หน่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยมาเจออุบัติเหตุ
ครับ
ได้มีประสบการณ์อุบัติเหตุด้วยเพราะชื่นชมยินดี บางขณะ
ครับ
ส่วนคุณแม่ตายแล้วก็ไปดาวดึงส์เลยเพราะใจผ่องใส
โอ
นึก้ถึงบุญออก ที่ลูกคอยเป็นกัลยาณมิตรให้
ครับ
แม้เป็นอัมพฤกษ์ก็รับทราบได้
โอ้
เป็นช่วงๆตอนนี้มีวิมานทองอยู่เฟส
ครับ โอ้
3บุญที่ลูกๆได้กระทำส่งมาให้แม่ก็ได้รับเพราะอยู่ในชั้นดาวดึงส์
ครับ
แต่พ่อในยังลงนะลูกนะเพราะกรรมสุรามันยังขวางอยู่
ครับ
สติปัญญาอ่อน แต่ก็บุญที่ทำก็ทำไปเถอะจะช่วยลดหย่อนผ่อนโทษ หนักเป็นเบาไปเรื่อยๆแหละ
ครับ โอ
นี่ก็เป็นเรื่อง
้
Case Study โดยย่อต้องรีบเล่าเพราะเวลาไม่พอแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ขโมยมาขโมย เจ้าของก็ป้องกัน แต่ว่าหนักมือไปหน่อยกันนั่นเอง
โอ้
มันยังมีผลเลย
ครับ
ปกป้องทรัพย์สิน แต่เอาก็ตาย